มาวันนี้อยู่ที่ชินคันเซ็นนะครับ นี่ ให้กินโฟกาว เนี่ยโอ้โหซูชิโฟกาว อืม อืม อร่อยเลยครับ มาเบรกอ่ะ อืม อืม นี่ดูให้ดูนี่นี่ หอยโฮตาเตะ ชิมหอยโฮตาเตะหน่อย โฮตาเตะโฮตาเตะอืม โฮตาเตะโฮตาเตะโฮตาเตะ อืม อืม ขึ้นจมูกดีมากครับ เนี่ย ปลาไหลครับหน้าปลาไหลปลาไหล อืม อืม หอยปีกนก เขาบอกที่จริงมันต้องคว่ำนะคว่ำเข้าปาก อืม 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 ที่นี่ ขึ้นจมูกดีมากอะ ดูดิ อ่ะแซลมอน อือหือ โอเคอืม อืม ร้านเนี่ยชินคันเซ็นนะ โอ โอเคครับ เอานะครับสวัสดี